เอานี่แหละ อ่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อช่วง <laughs> ค่ำๆแลงๆกินตอนแลงเนาะ อ่ากับข้าวกับน้ำนี่ห้อยใช้รถตะปูฮะล่ะห้อยแบบไล่เลี้ยงแต่ละกระปูฮะ อืม มีแต่ถุงงามๆเนาะโอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอามาเลยเนาะ อันนี้แหละบ่เชียงก็สิได้กินตัวนี้แหละหมูแดงนี่พอได้ต้มแจ่ว ไปบ่แม่นกินกับแจ่ว โอ้ยเนาะ เออหั่นเด้ โอ้จีเข่าได้เนาะ อ่าเปิดภาพมาพี่น้องเนาะอยู่กระตูบ อ่าแม่ค้าสาวขายอยู่ถนนหนทาง อ่าอยู่บ้านแก้งจองนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าทางแวเข้า กระตูบน้อยของทางน้องเอ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะ พอดีก็มองเห็นได้พี่น้องเนาะ อ่าทางพ่อน้องเปลวนี่ไปสนับสนุนอ่าซอยทางน้องๆเพิ่นอยู่บ้านสะเลว อ่ามีหน่อไม้ถุงปอกมาเรียบร้อยพี่น้องงามๆยังอ่อนๆอยู่พี่น้องเนาะก็เลย อ่าคิดบ่ฮอดว่าสิเอาให้ไผพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าเอ้า มาเห็นกระตูบนี่พี่น้องเนาะมีตะบุงตะปูเกาะ อ่าสิมอบทุนตัวนี้พี่น้องเอ้ยมอบทุนตัวนี้ให้ทางน้องเอส ให้เรามาห้อยนี่เนาะเพื่อมีพี่น้องผ่านไปผ่านมาอยู่ถนนหนทางนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นจอด แวะมาซื้อ เพราะว่าหน่อไม้นี่ยังใหม่ๆอยู่และบ่เสียงจักสิเอาไปใส่นะพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้กลับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาห้อยไว้นี่ไผอยากซื้อก็ซื้อเนาะบ่มีคนซื้อก็ แล้วแต่ว่ากันแล้วเอามื้อต้มกินแต่ว่า อ่าจะมอบทุนตัวนี้ให้ทางน้องเพิ่นเอามาห้อยไว้นี่ ขายเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาพี่น้องเด้อเนาะเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แหละกระตูบเนาะแม่ค้าสาวขาย ป้านี่หน่อไม้ยังบ่ทันได้มาห้อยกับทางน้องเพิ่นสิมาซื้อซอยได้ได้นี่เนาะ โอ้ซื้อซอยอ้ายนี่เด้อด้าเด้อ ซื้ออยู่บ่หน่อไม้ เป็นหยังอะนะ เป็นหยังคือบ่ซื้อซอยแน่
บ่มีเงิน
บ่มีเงินเป็นนี่ได อ่าขายบ่แพงดอกเนาะ อ่าถุงละสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะตามที่เฮานี่แหละเพราะว่าก็ หามาหลายเนาะ เพื่อสิได้ เออเอานี่แหละเนาะเป็นถุงนี่แหละพี่น้องมาห้อยห้อยไว้นี่ก่อนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ อ่าสามโมง น่าจะทันอยู่หรอกพี่น้องเนาะ อ่าขายได้บ่ได้ก็ ต้มลงหม้อพอแล้วจำแจ่วพอแล้วพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่ามอบอีก อ่าปัจจัยหนึงเนาะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่าใส่เนาะทางน้องเอ็ด อ่าหนึ่งเข้ามาต่อกันที่แรกพอแล้วพี่น้องเนาะ จากรถไปเชียงก็เป็นแนวนี้นี่ คือบวมไปแนวนี้นี่พี่น้อง อะไรนี่เนาะ พอดีจอดใช้กับมันหม่องมันแข็งเลย น้องเอ็ด ช่วยเราว่าเข้านะ ใช้อยู่ทางใด อืม เออคอนคอนคอนพี่น้องเนาะ อ่ามุ้ยไหม้แล้วน่าสู้เข่าเจ้าเนาะ เอออ่ะเนาะ เอาเด้ต้มน้ำเลยเนาะ อ่าดูดู เออเอาเนาะ อันนี้ต้มน้ำน้ำอาบบ่
แม่น
อืมหันแหละต้ม ผู้เสียงว่าเอาหม้อใหญ่รถมันจังต้มมันจังบ่ต้มหลายเทื่อ
เราว่ายัน ยันอันนั้นเปื้อนหมอ
หื เพื่อนก็ย่าแล้วเขาซื้อมาใส่เด้ อ่าต้มหม้อใหญ่มันจังบ่ต้มหลายเทื่อ แล้วเจ้าอาบน้ำเรื่อยก็สุขภาพก็สิแข็งแรงไวอีกได้
โดย
แผลก็สิเซาง่ายอีกเพิ่นห้องนะ อ่าบ่เสียงว่าอยากให้เอาหม้อใหญ่พุ่นแล้วมาต้ม เนาะ
โดย
เออเดี๋ยวเอาสบายดีทั้งพี่น้องอีกเนี่ยเด
สบายด้
อี อ่าเนาะทั้งน้องเอส แล้วก็ทั้งน้อง แก๊ส เอ้ยเนาะ เอาพอดีน้องเอสเนาะระหว่าง อันนี้พี่น้อยเข้ายังบ่ทันชุกอยู่ อ่าเดี๋ยวบ่เสียงนี่ไม่แน่ อยากเป็นพ่อค้าบ่ เคยเป็นพ่อค้าอยู่บ่
บ่เคยหยัง
ฮะ
บ่ฮู้
<laughs> เออ โดยโดยปะเดี๋ยวไปเสียงสิบอกว่าลูกมากก็ได้ปะ อ่าพอดีไปเสียงนั่น มีหน่อไม้อยู่ประมาณ สิบกว่าถุง
โดย
หลายอยู่
โดย
แล้ววันนี้บ่ฮู้ว่าสิไปทางไหนมันหลายโพดเนาะ
เออโดย
อยากลองเบิ่ง
<laughs>
อันหม่องกระตูบนะหม่องค้าขายฉันบ่เนาะ
แม่น
อันหน่อไม้ยังสดๆอยู่ได้บ่เสียงซื้อสนับสนุนทางน้องๆเพิ่นมา
โดย
และวันนี้ ให้เจ้าเอาไปห้อยน้ำพันได้เนาะไปห้อย แล้วก็พี่น้องเพิ่นผ่านไปผ่านมาขี่รถมาอาจจะซื้อเนาะ
โดย
ถุงละสิบพันสองถุงสิบห้าก็ว่ากันไป
โดย
ถ้าว่าบ่ได้ขายเฮาก็เอามาต้ม
โดย
กันกินเนาะ
โดยโดย
เพราะมันหลายได้พี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเงินจากที่เจ้าขายหั่นเข้าในกระเป๋าเจ้าเบิดเลยบ่แจ้งสนับสนุนเด้อ
โดย โดย
โดยไปน้องเอาไปไปห้อยเบิ่งน้ำกัน
<laughs>
<laughs> ให้เราเป็นพ่อค้าก่อนผัวเจ้า <laughs> เออตลาด
มี มีบ่คนชื่อนะ
ฮะ
ว่าถามมีบ่คนชื่อนะ
โอ้ยเชื่อบ่เชียงรถ
มันมันค่ำแล้ว
อากาศสามโมงทันอยู่ดอก
<laughs>
อ่าเพิ่นเอาเมื่อแกงตอนแรงนี่แหละ เอ่อห้อยไว้นี่แหละพอดีทั้งน้องๆเพิ่นก็อยู่นี่อยู่
แม่น
พอดีแหละทั้งน้องๆเพิ่นนั่งเฝ้าอยู่นี่ เออเอาละเปิดท้ายแม่นบ่เลยน้องนี่ เอาไปห้อย เนาะ
เลย
ยังมีไม้ได้พี่น้องเอ้ย เอาไปห้อยไว้แล้วพอดีเดี๋ยวทั้งพี่น้องเพิ่นขี่รถผ่านไปผ่านมาแหละ อ่า ขายเนาะแบ่งกันพี่น้องเอ้ยถุงสองถุงสิบห้าก็ได้ แต่ว่าบ่เชียงซื้อซอยทางน้องเพิ่นน่ะถุงละสิบพัน อืม โอเคเนาะปาโท
<laughs>
<laughs> เอานี่นี่ขายให้ทั้งน้องเพิ่นนี่ไผนั่งนะ เอานี่แหละ อ่าหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อช่วงค่ำๆแลงๆกินตอนแลงเนาะ อ่ากับข้าวกับน้ำนี่ห้อยใช้รถตะปูหั่นล่ะ เออ ห้อยเฮ็ดแบบห่างๆก็ได้มันจังคือลาย ห้อยแบบไล่เลี้ยงแต่ละกระปูฮะ อืม มีแต่ถุงงามๆเนาะโอ้ ยพี่น้องเอ้ย นี่ใกล้ถนนหนทางนี่ปะ จังใดก็ได้ขายอยู่ดอกเนาะ
เลย
เออนี่เด้พี่น้องเอ้ย อื
เจ็ดยอบักเนาะ
ม เออหาได้บอกน้องเพิ่นนี่มาพี่ก็ได้ละ ทางทางง่ายเจ้านี่สิไปอัน ช่วยเข้าช่วยน้ำ เนาะ
เจ็บบักเนาะ
เออ นี่นี่มานั่งนี่ก็ได้ละนี่ นี่พากันมานั่งนี่
<laughs>
บ่ให้ยืนเด้อเฮ็ดนั่งอ่านพับเพียบเด้อ นั่งแล้วก็จ้องลูกค้าแล้วก็ยืนนี่เพิ่นผ่านมาก็ อ่าคอกมือเด้อ
เออ
ซื้อหน่อไม้ซอยแหน่กิน
เออ บ่กล้าคอกว่ามึง <laughs> บ่กล้าจันเราหายเดี๋ยว
เฮ้ บ่กล้าคอกบ่ อายใช้ บ่อายหรอก
ที่คอกมือเขาหายแล้ว
บ่ให้หรอกเพิ่นคอกมือซื่อๆก็สิให้ โทษดอกเห็นว่าก็ไรเนาะ
<laughs>
อันนี้จะว่าเราซื้อบ่จักนี่ ซื้อหน่อไม้บ่เบา <laughs> โดยโดยบ่เป็นหยังเจ้าบ่เป็นหยังโดยโดย <laughs> โดยโดยโดย เออเอาหวังว่าสิ ได้ขายพี่น้องแต่ อันที่ว่าส่วนหลายแต่เก่านี่เพิ่นมาปลุกกระตูบนี่เพิ่นขายหยังล่ะ
ขายหน่อหมอหน่อไม้
ขายหน่อไม้คือกันบ่
แม่น
อ่าหันดีเนาะคือกันหันได้พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวก็ได้ขายเลยตัวนี้กะ
ไปอันนั้นเข้าก่อนสุกแล้ว
อืม โดยโดยเอาเอาแหละเนาะเดี๋ยวอัน ซื้อได้ได้ก็ล่ะเจ้าลูก ซื้อหยังเจ้านะ ซื้อสม เออเดี๋ยวบักล่าสมนั่งอยู่นี่เด้อลูกเด้อ อันนี้นั่งนี่เนี่ยขายหน่อไม้เด้อ อ่าเดี๋ยวไปเชียงสิจอบเบิ่งน้ำเด้อ ถุงสิบพันเด้อแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเอา สองถุงกระดุดให้เพิ่นก็ได้สองถุงสิบห้าเด้อลูกเด้อ อ่าซอยกันเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเชียงมาไปเบิ่งทางน้องเพิ่นอันนี้ก่อน อ่าทำไมมันลายบ่บ่ได้กลับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยถ้าเมื่อมื้อนี้ก็สิเอาเมื่อบ้านพุ่นแหละเมื่อให้ทั้งผู้เฒ่าผู้โอเพิ่น อ่าเปิดน้ำอันนี้เนาะ น้ำกะคอยซ้ำพี่น้องเอ้ย อืม ต้องแก้ไขตัวนี้แล้วนี่เนาะให้เพิ่นมาปรับเปลี่ยนตัวนี้ใหม่ เออ อืมอ่ะเนาะนี่ช่วยเข่าบ่ ช่วยแล้วบ่ อืม อืม อ่ะเนาะบุกเข้ามาเบิ่งนี่ก่อน ถือว่าพื้นดินนี่ก็ บ่ได้นั่นเนาะ
แม่น
บ่ได้เทดินซีเมนต์นั่นพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหวดนี่เขาติดนี่
ใช่ บ่แม่นข้าวเย็นบ่
บ่นึ่งแต่เช้านี่
อืม อืมๆ อาจจะเป็นข้าวแบบว่านั่นเนาะกับบวกกับมุยมันเก่าแน่แหละ
แม่น
อ่ามุยมันเก่ามันหยังแน่กันอันนี้
โตไม้น่ะมันบ่มันบ่ได้ติดเลย
บ่บ่ได้ติดบ่
แม่น
อ่ามุยพอตู้ ก็ซื้อหยังเกาะมื้อเช้านี่
มี
มาฮีบ่
โดย
พอตู้มาฮีเนาะ อ่า อันนี้หน่อไม้อันหน่อไม้ถงของทางแม่เจ้าบ่ซะนี่ล่ะ
แม่น
อืม หน่อไม้ดองบ่เพิ่นฮ้องนะ
โดย
อืมอ่าถ้ายกตัวอย่างเพิ่นขายถุงนี้ได้ถุงใหญ่ๆนี่นี่
บ่ฮู้
ฮอดบ่ถุงสามพัน
ประมาณนั้นแหละ
อืม ช่วยเข้าหอมกุ้มได้แน่มานะ
เชะ
มาในเฮือนเจ้าบ่นี่
แม่นเชะ
เออ อ่าๆ
ซำนี้ไผจิกชื่อแล้วหน่อไม้มันค่ำแล้ว
เฮ้อ
ว่าค่ำแล้ว
ค่ำแล้วเนาะ
แม่
อันหน่อไม้ห้อยกินนี่ได้
โดย
โอ้ย
ก็ตอนเช้าอาจสิมีอยู่ซำนี้
อืมหากยายแล้วมันบ่ทันเลยเด้
<laughs>
อ่าบ่เป็นหยังบ่มีไผซื้อเฮาก็เอามาต้มมากินเนาะ
แม่
อ่าแบ่งกันคือเก่าหั่นแหละ แต่ว่าหากทันอยู่ดอกหากก็สามโมงนึง
<laughs>
อ่าทันทันทันอยู่ดอก อืม ลองเบิ่งขายบ่ได้ก็บ่เป็นหยังเอาไว้เจ้าก็เอามา อ่าจุไผไว้เด้อบ่ให้มันมอดเด้อ
โดย
อ่าคันว่าเฮาขายบ่ได้แล้ว อ่ามาต้มให้ทั้งบ่เชียงในจักถุงสองถุงเสียเมื่อกินกับแจ่วมื้อแลง
โดย
อ่า คนส่วนหลายนี่อยู่พี่มีแต่กินแต่หน่อไม้เด้เนาะ
แม่นเอาติบเข้าก่อน
เออดูใช้ติบข้าวอยู่ใช้น่ะ
อยู่นอกนี่
อืม อ้าวเนาะนี่พี่น้องเอ้ยหม้องรับหม้องนอนเนาะ ถือว่า สุดอยู่เนาะ พี่น้องเอ้ย อืม อันนี้หม้องน้องเจ้านอนบ่
แม่น
หม้องน้องนอนเนาะผ้าห่มเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะมันเก่าเบิดแล้วเนาะ
โดย
อันนี้ก็โอ้ย อันนี้น้องหม้องน้องน้องชายล่ะบ่นอน
แม่น
อ่าบัดนี้ต่อข้างในพุ่น น้องอีกผู้หนึงหั่นบ่
โดย
นี่พี่น้องเอ้ย อ่าทางเทิงก็เนาะโกนจงโป่งอยู่ลมพัดมา
อืม
อันนี้เด้
อ่า
หมองนี่เด้
แม่
อืม อ่าแม่กับพ่อนอนอยู่นี่เนาะ
แม่น
อืม และบัดเฮาอันได้ โยกย้ายให้เพิ่นมาเบิ่งว่าสิบุกเบิกการแปลงระดับดินก็ อ่าเฮ็ดกระตูบใหม่เนาะ
โดย
เฮ็ดกระตูบใหม่หม่องจะเว้าเพิ่นแหละคำว่าบ่อยากเฮ็ดอยู่นี่ก็
แม่น
อ่ายับลงไปพุ่นก็ได้ อืม เรียนอันปหนึ่งก็บ่จบซ้ำเนาะเจ้าเนาะ
แม่น
เออ เขียนได้อยู่บ่
ได้แต่ชื่อเอง
ได้แต่ชื่อ
โดย กว่าตอนนั้นบ่ฮู้เลย
เออ เขียนเขียนชื่อบ่เสียงนี่ได้อยู่บ่นี่
บ่
บ่ได้บ่
แม่
<laughs>
<laughs>
เออ อ่าๆเอา โอ้ดูดแล้ว อ่ามื้อแลงนี่จักหน่อยนี่พ่อเข้ามาบ้านอยู่เนาะ
แม่น
อืม อืมเอา ไปเอาไว้บัดนี้ เกลือมันอยู่บ่ล่ะหมูหมากาไก่
ยัง
ยังบ่ทันเกลือบ่
โดยจักหน่อยก่อน
หมูได้ซะเจ้าบ่เป็นคนเกลือ
อีแม่
อืม เอาเนาะเรียบร้อยเนาะ
โดย
อืม ออกมาในมืดเนาะมาในออกมานอกพี่คือว่าเนี่ย อ่า ใช่จะว่าได้แล้วประจักมีคนซื้อแล้วประจัก
<laughs>
<laughs>
ไปเผาหน่อไม้ก่อน
เฮ้
<laughs> ไปใกล้หน่อไม้ก่อน
ขายหน่อไม้ก่อนเนาะ
โดย
โอ้เบิ่งเด้พ่อค้าคนใดเด้สิแหกมานให้เราแน่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อืม เออฮะนั่งขายหน่อไม้ก่อน <laughs> ใช่ล่ะมีคนมาแล้วบ่ <laughs> เออธรรมดาเนี่ยการค้าการขายมานั่งปั๊บว่าสิมีคนซื้อเลยโอ้มันเป็นไปบ่ได้แล้วเนาะอ่ามันต้องมีความอดทนมันต้องมีอ่าใช้เวลาในจักหน่อยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีหรอกพี่น้องเอ้ยเนาะจะถุงเนาะสองสี่หกแปดสิบสองถุงนี่เอาไปต้มดีกว่าล่ะไปเดี๋ยวไฟมันสิหมดเนาะตัวนี้เอาไว้ขายเนาะเท่านั้นเดี๋ยวจังว่ากันเอาไปต้มกินเขาอ่าให้ทางน้องสมเบิ่งอีกก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะมันมาเนอะลูกเอิ้นลูกค้าแน่
<laughs>
อืมเอิ้นลูกค้าแน่อ่าลูกค้าซื้อหน่อไม้ซอยนี่เด้อว่าซั่นบ่ได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวซื้อนุ่มให้ลูกกินนี่สิดอกก็ว่ากันไปแหละอืมเนาะอ่าเอาเอาอันนี้เอาไปเก็บไว้โลดน้องนะอ๋อสิเอามาล้างอันนี้บ่
โดย
อ๋อเอาเอาละต้มเนาะเดี๋ยวก็อันนี้พี่น้องเอ้ยต้มพุ่นก็ได้มั้งผมตัวนั้นหมดแล้วบ่ไผ
ได้ ต้มหม้อนี่ก็ได้นะ
ฮะมีมันมีจังหม้อละหม้อน้อยเนาะหม้อต่อที่น้อยๆอันบ่เชียงให้ตอนนั้นได้ใช่ตัวหมูจับมันได้
อยู่เฮือน
ตอนนั้นยังบ่ทันได้ใช้บ่
แม่
เออ
ถ้าเราอาบน้ำก่อนต้มหม้อตัวนี้ก็ได้ไปล้างก่อน
อืมแล้วบ่เชียงเอาหม้อใหญ่โลดบ่อยู่
หึ
ไปเอาหม้อใหญ่นะมาต้มให้เราอาบพอยังอีกหลายมื้อ
สิได้ล่ะว่าสิได้ถ้ามีถ้ามีเฮือนชานก่อนเราต้องใช้หม้อตัวนั้น้
โอ ยอันนี้มันใช่เฉพาะต้มอาบได้
<laughs>
อันหม้อเก่าเจ้าบ่ได้มีบ่ซะหม้อทางแม่เจ้าบ่ได้มีบ่
บ่
ฮะ
บ่
เห็นว่านั่นเอาหม้อทางอันแม่เจ้าก็ได้ต้ม
จ้างแท้จ้างบัง
อืมหน่อไม้บ่
เลย
อ่าขายหน่อไม้หิมทางนี่ต้องให้ผู้แซ่บผู้สาวได้นั่งขายเนาะ
เลย
จังสิไล่ขายพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าแบบวัยรุ่นแน่นี่อยากยากอยู่เนาะอ่าเสียบผู้สาวขายหน่อไม้หน่อมัน อันหม้อในเฮือนแม่เจ้าก็บ่มีจักหน่วยเลยบ่
มีอยู่ยัน ยันลายสิเฮ็ดกิน
เอายันว่าเอาไปต้มแป๊บเดียวนะมันช่วงสีนั่นแท้ ยันว่าบ่อยากรอตัวนี้นะ มีอยู่บ่
มี
เอาไปต้มตัวนั้นก็ได้ก็ได้แป๊บเดียวนึงดอก
ถ้าตัวนั้นก็ได้
ฮะ
ถ้าหม้อตัวนั้น
บ่อยากให้รวมได้มันมันหม้อตัวนั้นมันติดสมุนไพรอิหยังเด้ บ่คักปานใดได้น้องเอ้ย
เอาหม้อหนึ่งตัวนั้นเด้บ่ได้
หม้อหนึ่งบ่
แม่น อืมสบาย
เจ้า บ่สิหลายบ่ตัวนี้กะ
ฮะ
บ่สิหลายบ่คันต้ม
บ่
บ่สิหลายบ่
เมียเมียสิได้หม้อตัวใหญ่เมียว่า
อื
ชื่ออาจสิแพงแบบประมาณ
ม
สองสามแสน
อืมอืมอืม
ใช่หม้อตัวนั้นเนาะ
ไปใส่เอามาโลดบ่เป็นหยังอะไรก็ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ
โดย
อ่าหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำต่อไปครอบครัวเจ้าก็สิได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้ว อ่าเอาเอาไปเนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะมา อ่าหลายมื้อแต่บ่ฮู้ว่า อัน ผักแพรวอันนี้
น้ำกระเจ
แม่นผักแพรวบ่ล่ะอันนี้นะ
แม่น
โอ้โห อืม แม่นหมดนี่พุ่มใหญ่นี่เนาะ
แม่น
โอ้ย อ่า เอาต้มหม้อใหม่เลยเนาะหน่อไม้
เลย
น้ำก็ชัดค่อยนี่
ใส่ปิ้งนัวเกลือแซ่บ หน่อไม้
คือเป็นงัวแซ่บ
เลย
อืม
ใส่ปลาแดกตำจำใส่ปลาแดก
อืมเอาเอาไหนเนาะ อันนี้แหละบ่เชียงก็สิได้กินตัวนี้แหละหมูแดงนี่พอได้ต้มแจ่ว
อือ
ไปบ่แม่นกินกับแจ่ว โอ้ยเนาะ อืม
ยามนี้หายากแล้วหน่อไม้
เริ่มเบิดได้แล้วเนาะ
โดย
อืม อ่า
เดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดนั่นได้คืน
อันนี้มันเป็นแหนงมันเนาะ
เด้อ
อืมเอา ได้แล้วมั้งฮะเนาะน้ำลายเพิ่นก็มันสิ น้ำเดือดเนาะ ใช้ไปต้มอยู่ใช้
ถ้าต้มตัวนั้น
เอาอย่าว่าเมียเจ้าต้มน้ำอาบบ่แม่นบ่
แม่น
คือบ่ไปต้มตัวไหนพุ่น โอ้มองเจ้าหนึ่งเข้าพุ่น เออหันเด้ โอ้จี้เข่าได้เนาะ
โดย
เออจี้เขาจี้ได้แบบนี้เนาะ
โดย
อากาศหนาวๆนี่ อืม โอ้ทุ เอาลองหมอใหม่เลยเนาะ
เลย
ไอ้บดนบนานพี่น้องเอ้ย
เอาพื้นก่อนใช่
อ่าได้กินน้ำกันแน่นอนเนาะ
เลย
เอาพื้นบ่ล่ะ
แม่น
เออ เออเอาเอา พื้นมาแล้วพี่น้องเนาะ กินแล้วว่าข้าวเที่ยงมื้อนี้ล่ะ
ยังยังไม่ทันกิน
ห่วยคือบ่กินข้าวแน่เฮ้ย
กินบ่แซ่บ
กินบ่แซ่บ
แม่น
เป็นหยังคือกินบ่แซ่บ
บ่ฮู้คือกัน
น้ำหนักเท่าไรเจ้านะ
สี่สี่สิบแปด
อ่ะนั่งนี่ก็ได้อ่ะนั่งโต๊ะนี่ก่อนบัดนี้อืมเดี๋ยวจังไปเบิ่งหน่อไม้สี่สิบแปดโล
เอ้ย คันคันกินข้าวแบบกินข้าวแซ่บห้าสิบโลกิน
อืม โอ้เนาะพี่น้องเพิ่มความตุ้ยอีกจักหน่อยเนาะ
เลย
อ่าอยากตุ้ยอยู่บ่
อยาก
กินมื้อนึงจักเทื่อจะกินข้าว
บางเทื่อก็ช่องเทื่อกินแบบตอนเที่ยงกับตอนแลงตอนเช้าแบบไม่ได้กินแบบไป คิดยางบางเทื่อก็ คิดได้เจ็ดโมงเมื่อก็บางเทื่อก็นอนเล่นโทรศัพท์บางเทื่อก็ ซักเครื่องลูกก็
อื
ประมาณนั้นก็
ม
บางเทื่อก็นอนหลับเลยก็มี
อืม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  อ่ากินข้าวกินน้ำในลายน้ำเนาะมันจะขี่อันนี้ เออพี่น้องเอ้ย เออเออ น้ำหนักสี่สิบแปดเนาะปกติแล้วนี่เนาะ อยากตุ้ยอยู่เนาะ
โดย
ต้องกินข้าวละลายต้องเพิ่มรีเวลขึ้นอีกจักหน่อยเนาะ
โดย
เออโดยโดยเอาเอาละพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะเดี๋ยวมีแต่ว่ารอ อ่าเบิ่งน้ำกันอีกเนาะ
โดย
อ่าต้มหน่อไม้หน่อมันพี่น้องเอ้ยหากระบาย สามโมงครึ่งนึง ได้ขายอยู่ดอก
<laughs>
<laughs> เจ้าว่าจะได้ขายอยู่บ่เจ้าคิดว่า
โอ้
เออ <laughs> อ่าอันนี้จอดได้นี่คันนี้นี่ เออแม่น <laughs> โอ้ย แม่งมาในเราแน่เนาะ
เออ
เนาะพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวเอาบ่เป็นหยังเนาะ อ่าเฮาได้บ่ขายจังใดก็จังว่ากันเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่ดีมีแห้งสระอาลาพี่ลาน้องก่อนก็ได้เด้
โดย โดย
อ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ก็ไป อันฉากพร้อมให้ลูกได้จังหน่อยเนาะ
โดย
อืมโดยโดยอ่ะอันนี้เนาะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดอันนี้พี่น้องเอ้ย ไปเนาะทำนั้นแล้วเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อ่าให้น้องเพิ่นอันนี้ก่อนเนาะ อ่า และเชียงกับพี่น้องเนาะจังว่ากันอ่าอยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็รุ่นน้ำกันเนาะสำหรับทาง อ่าถุงหน่อไม้เฮาติดตามเบิ่งน้ำกันว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขายพี่น้องเอ้ยนั่งห้อย อ่าเงาตัวซอยอยู่ชื่อให้ให้เรานี่กว่าพี่น้องเนาะแหกมานให้แน่ อ่าจักถุงจักใดเนาะ อ่าถุงหนึงก็พอนะพอใจอยู่ดอกพี่น้องเนาะพอมีแฮง ไปห้อยตากลมตากแรงอยู่บาดนี่เนาะอ่ามันลายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะมันสิเว้ากัน เออเอาติดตามเบิ่งนำกันได้อพี่น้องเด้อเนาะคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องลา เอฟ ซี ไปอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมุกขอบใจขอบคุณขอบคุณพี่น้อง หลายๆเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงาน เบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ